ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากนำกำลังตรวจสอบเส้นทางขนแรงงานต่างด้าวจับกุมได้1คันหนีไปได้อีก1คันค่ะ
พันตำรวจเอกสังคมตัดโสผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากนำกำลังชุดปฏิบัติการที่1และ2ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดตรวจสอบตามเส้นทางสายแม่สอดถึงท่าสองยาง หลังรับรายงานมีขบวนการลักลอบขนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเพื่อไปส่งยังจุดหมายปลายทางที่อำเภอบ้านตากขณะผ่านมาถึงบ้านคะเนจื้อหมู่ที่7ตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากพบรถต้องสงสัยกระบะท้ายรถมีคนนั่งจำนวนมากเจ้าหน้าที่จึงให้สัญญาณเพื่อขอตรวจแต่รถทั้งสองคันกลับเร่งเครื่องวิ่งหลบหนีด้วยความเร็วสูงเจ้าหน้าที่จึงขับรถไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดทำให้คนร้ายต้องขับหลบลงข้างทางหนึ่งคันส่วนอีกคันหลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบท้ายกระบะพบคลุมผ้าใบมิดชิดเมื่อเปิดออกพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาชายหญิงจำนวน 11 คน ตรวจสอบทุกคนไม่มีหลักฐานเอกสารการเข้าเมืองอย่างถูกต้องส่วนรถยนต์คันก่อเหตุ เป็นรถปิกอัพยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์รีโวสีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีนายปิยะพิพัฒนะพิบูลพงศ์อายุ 25 ปีเป็นคนขับวิ่งหลบหนีเข้าป่าไปได้เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาตรวจยึดรถเป็นของกลางและควบคุมตัวทั้งหมดดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองและฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าพลตำรวจตรีปริญญาวิสิทธดากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากสั่งตำรวจทุกสถานีตำรวจภูธรให้มีการเข้มงวดตามแนวชายแดนเพื่อสกัดกั้นแรงงานชาวเมียนมาที่จะลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรเนื่องจากประเทศไทยสั่งปิดชายแดนห้ามแรงงานเมียนมาเข้าประเทศเพราะหวั่นจะนำเชื้อไวรัสโควิด -19 เข้ามาระบาดซ้ำทำให้มีแรงงานชาวเมียนมาตกค้างในประเทศเมียนมากว่า 60,000 คน